เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจะได้มันดึกแล้ว
นี่ครับ การเชื่อมแบบบ้านๆนะครับ ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับทุกคน กาวร้อนกับผงซักฟอกนะครับทุกคน โอ้โห แข็งโป๊ก อ่า ควันออกห่วยๆวะเนี่ย โอ้
เกี่ยวนะครับ
ครับ เราจะทำเป็นใบพัดเกลียวนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเป่าให้มันยืดออกนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกหาขนาดที่มัน ต้องเท่ากันนะครับ เพื่อให้รอยที่มันต้องเชื่อมนี้ไม่ห่างกันมาก เราพลิกหาดู ท่าทางดูครับ เจอสักอันไหมเนี่ย ได้ปะ มาเฮา ติดปะ จังหน่อยจังหน่อย อู้แข็งโป๊กแข็งโป๊ก <laughs> ติดมือแล้วครับ ติดมือแล้ว
ของเนี่ยไหม
ของถึง เห็นดาวไปมาวินเห็นดาวไป
โอ้ย คันหนึ่งตาย
ตัดไม่เหรอ
หากินโกแล้ว จะว่ากันไหม
สั่นดอกเด็กดอกเด็ก
ขันน็อตมาแน่น
แต่แรงดันนี่แรงแรงดันดีไปแรงดันน้ำสำนีก็ยังหมุนอยู่
เรื่องเล็กแบบไม่ กินมันหนักบ่ กินบ่
อะไรก็
ตัวกินปั้นหนักบ่
บ่หนักมันมันฟรีตัว ลองลองเสียนแห้งๆกันนะ
ก็เปิดอย่างช่
ไปแล้วครับ โอ้โหโหของแท้ของแท้
บอกถึงใบเดียว
แต่ว่าหันน้ำไหลอีหลีอะหันเป็นน้ำแบบ แบบเป็นในระไฟน้ำร้อนมันสิ
แห้งกว่านี้งานไปได้แล้วเนี่ย
แห้งกว่านี้ เพราะว่าน้ำมันฮอตมันทั่วทุกใบไหมอันนี้มันทดลองในการฉีดเบิ่งซื่อๆมันได้ได้แค่ใบแต่หนาๆใบสองสามใบมันก็ มันก็หมุนแล้ว